อืมเราเข้ามาได้จังหวะกันดีเฮบีเลยนะ เอ่อพอดีเพิ่งเข้าเกมมาเพราะก่อนหน้านี้เรา set up ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนาะแล้วเราก็ไม่ได้ เอ่อให้ผมให้กูได้พักบ้างเถอะเออช่างมันนั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ก็แน่นอนว่า part นี้เราจะพาทำอะไรนะ คือ part นี้ก็คงจะเป็น part สั้นๆเนาะเพราะว่าหลักๆก็จะเป็นการ recap จาก live stream ครั้งที่แล้วว่าในช่วง live stream แล้วก็ช่วงหลังไมค์ที่ผ่านมาผมทำอะไรไปบ้างใช่ไหม ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่หัวข้อหลักของ part part นี้กันเลยเนี่ย ก็ หัวข้อหลักของ part part นี้เลยก็จะเป็นเรื่องของ Mystical Agriculture เนาะคือ มันจะเป็นพืชที่ไม่สามารถ bone meal ได้ต้องใช้วิธีการเร่งการเจริญเติบโตด้วยวิธีอื่น โดยมันจะให้คุณสมบัติคือให้ essence จำนวนหนึ่งมาซึ่ง essence พวกเนี้ยมันสามารถเอาไปอัดก้อนเป็นตัว แร่ของ essence ชนิดนั้นได้ อ่ะก็จะเป็นแผนของเราในวันนี้กันเนาะซึ่งก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนี่ย เราก็มา recap กันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแรกเลยนะคือเราต้องมาคุยกันก่อนว่า quest ของเราให้ทำอะไรแล้ว โดย Enigmatica สองเนี่ยผมพูดว่าตั้งแต่เริ่มมาเรายังไม่ได้คุยเลย มันมีเป็น quest book เนาะคือเราก็ทั้งทำ quest book เก็บ loot bag ไปเรื่อยๆ โดยจุดประสงค์ของมันน่ะก็คือการทำตัวของ Creative Energy แล้วก็ตัว Infinity เอ่อ Infinity Tool เนาะอันนี้คือเป็นการจบ quest ของมันซึ่งแน่นอนว่ายังอีกยาวไกล แต่ว่าเรามาดู progression กันหน่อยนะ ในการที่เราจะทำพวกอุปกรณ์ Infinity ได้เนี่ย มันก็ต้องใช้พวกตัว Infinity Catalyst แล้วก็ Infinity Ingot เนาะซึ่งหนึ่งในวัตถุดิบในการ craft มันก็จะมีตัว Ultimate Ingot นะ ซึ่ง ตอนเนี้ยอันนี้คือ recipe ของ Ultimate Ingot ในขนาด อ่า crafting grid เก้าคูณเก้าเนาะก็แปดสิบเอ็ดช่อง เรามีแล้วทั้งหมดตอนนี้นี่คือทั้งหมดที่เรามี ก็ยังขาดค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งในที่นี้ก็รวมถึงส่วนที่ผมไม่สามารถทำการ auto craft ได้ด้วยก็อย่างเช่นพวก mana steel Terra steel แล้วก็ Iridium และก็ Thaumium Alchemist อะไรพวกนี้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้ทำเนาะก็เรายังขาดอีกประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะในการทำ Ultimate Ingot เนาะเพื่อขึ้นไปแทนตัว Infinity Catalyst แต่นั่นคือเรื่องของอนาคตเพราะว่ามันยังช่างอีกยาวไกลนะเราเพิ่งจะมาได้แค่ ครึ่งทางเองมั้งอย่างแรกเลยคือในช่วง <coughs> ในช่วง live stream ที่ผ่านมาผมทำอะไร ผมได้ทำการ craft ตัว Quantum End Teleporter ตัวนี้มันมีคุณสมบัติเหมือนตัว Tesseract ในเวอร์ชันเก่าๆเนาะคือความสามารถในการ teleport ไฟฟ้าของเหลวรวมถึงอ่า item ผ่านทาง channel ที่เราเปิดไว้ ซึ่งอันนี้ผมได้ล็อกไปเป็น A ตัว เอ อี Main Power เนาะก็คือดึงไฟมาจากตัวโรงไฟฟ้าทางฝั่งนู้นนะ แล้วส่วนอีกก้อนหนึ่งที่ฝังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอุ้ยลวง อ่ะส่วนก้อนนี้ใช่ไหมก็จะดึงมาจากตัว nuclear reactor แทนเพื่อที่ให้ก้อนเนี่ยมันจ่ายไฟเข้าสู่โรงงานด้านบน แล้วก็ตรงอ่า reactor drill ส่วนก้อนเนี่ยผมจะให้รับไฟจากแค่ตัวโรงไฟฟ้าที่อยู่ทางด้านนู้นเพื่อ supply ให้กับ เอ็ม อี Controller โดยเฉพาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องคับค้าของอยู่แล้วไฟดับเหมือนในอดีตที่ผ่านมา มีการปรับปรุงของนิดหน่อยเนาะด้วยการแบบเพิ่มไดขึ้นเพิ่มตัว Modular Assembly สำหรับการ craft ของ auto craft การขยาย Energy Cell การแก้นู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆนะสำหรับในโรงงานนี้ไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่จะไปหนักที่ตรงนี้มากกว่าเนาะในส่วนของ Nuclear Reactor เนี่ยก็มีได้มีการทำการอัปเกรดตัว Uranium Fuel Rod เข้าไปเพิ่มขึ้นอีก เอ้ย มึงไม่เกี่ยว นิดหน่อยเนาะแล้วก็ตัวระบบตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอ่ะคือผมไปดูลาสุดท้ายแล้วมันต้องใช้ตัว capacitor ของ Ender ไอ โอ ในการฟิลเตอร์เนาะว่าให้เขาส่งสัญญาณ redstone ตรงไหนก็เดี๋ยวอันนี้ในอนาคตก็น่าจะรื้อแหละ แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้เชื้อเพลิงเป็น nuclear MOX fuel นะเพื่อเอาตัวโปรโตเนียมมา supply ให้กับตัว Melodic Alloy ในอนาคตเนาะส่วนกรณีที่ nuclear MOX fuel หมดใช่ไหมผมก็จะใช้ตัวตัว แอล ยู สองสามห้า มาที่รับมาจากตรงนี้มายัดใส่แบบฉุกเฉินแก้ขัดไปก่อน นอกนั้นก็มีการเดินไฟหลักๆนะ แล้วก็ตอนการเดิน auto craft ตรงนี้ auto craft ครบสองสอง channel นะ ก็ที่เหลือที่ยังไม่ได้วางคือสายไฟหมดด้วยสองก็คือยังไม่ได้เดิน เพราะว่า redstone เราเกลี้ยงบ้าน อ่า ถ้าเกิดใครดูใน live stream เนาะคือ redstone ผมหมดเกลี้ยงเลย ก็ได้ทำการเซ็ตของสำหรับการ auto craft มาเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ทำการ auto craft มีการ craft rosin กันเกิดขึ้นนะ แต่ตอนนี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จเนาะตอนนี้แค่ craft มือไปก่อน แล้วก็ auto craft เผาเผาอลอย ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ redstone กับ glowstone ผมหมดบ้านเนาะเพราะว่าไอ้ buffer ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ สิบหก bucket ใช่สิบหก bucket สองแทงก็สามสองแล้วก็ตัวเนี้ยก็อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด bucket สองท่อก็ สองห้าหกนี่ก็สามท่อก็เยอะอยู่พอสมควรมันเลยทำให้ buffer มันไม่เต็มสักทีนะเซตอลอยตอนนี้อลอยส่วนใหญ่สามารถเผาได้ ที่อลอยบางอย่างจะยังเผาไม่ได้ใช่ไหมก็จะมีพวกแบบอลอยพิเศษเนาะบางตัวยังเผาไม่ได้ แล้วก็พวกทำ plate แบบ พวก casting สายไฟอะไรพวกเนี้ยของ ไอ ซี ทู ก็ยังไม่ได้ทำการ set up เนื่องจากว่าเอ่อทองแดงผมหมด แล้วก็ยังไม่ได้ทำการถลุงเพิ่มด้วย นอกจากนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ คือผมส่วนผมเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดินไปเดินมาแล้วก็คำทำเดินสายไฟมากกว่า การสร้างบ้านอีกอ๋อแล้วก็ตัวนี้ด้วยเอ่อตัวนี้มันจะเป็น laser chamber เนาะสำหรับการ craft ตัวพวก Diamantine Empower Diamantine อ่ะเอ่อตัวไหนวะ ตัวนี้พวกเนี้ย เพราะว่ามันค่อนข้าง craft ยากเนาะ ผมก็เลยต้องดึง recipe อย่างนี้เอาแทน เพื่อที่มันจะได้ craft ง่ายๆ เนี่ยอันนี้ก็ขาดของ เหลือก็แค่ต้อง filter recipe ให้มันครบเนาะเพื่อที่เราจะได้สามารถทำการ craft เขาได้โดยง่าย ซึ่งเรายังไม่มีตัวนี้ด้วยไอตัว Atomic Reconstructor ก็เลยตอนนี้ถ้าเกิดขาดอะไรก็ต้องใช้กันแก้ขัดไปก่อนแล้วกัน หลายๆอย่างมันยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเรื่องปัญหา glowstone หมดแหละก็น่าจะเป็น recap ซะส่วนใหญ่เนาะ ส่วนอื่นๆผมไม่ค่อยได้ทำเลยเลย ก็เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเนาะก็เรานี้เราจากที่บอกไปคือเราจะมาจัดการเรื่องของตัว Mystical Agriculture กัน เพราะว่าตัว Mystical Agriculture ถึงแม้ว่าในระบบการ Auto Sift แร่ของเราใช่ไหมมันจะทำงานดีก็ตามอะแต่ว่าแร่บางตัวมันไม่สามารถทำด้วยวิธีนี้ได้เนาะยกตัวอย่างเช่นตัว Fury Ingot เนาะที่ตัวเนี้ยถ้าเกิดจะทำปกติอะมันจะต้องใช้ตัว Fury Bud จากตัว mod Twilight Forest ซึ่งได้จากการล่า Hydra ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องตลกเลย แล้วมันใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะด้วยรวมถึงแบบพวก Thaumium เอ่อ Fluid Crystal Iron Seed อะไรพวกนี้เนี่ยก็ผมว่าได้ทำการแพ็คของส่วนใหญ่มาละ เรียกว่า grinding กันตัวระเบิดเลย เราก็จะแบกของพวกนี้ไปแล้วก็น่าจะเตรียมไว้ประมาณสักสิบสองเมล็ดได้มั้ง มันจะเหมาะกับพวก material ที่มัน craft ค่อนข้างยากเนาะ เออแต่ถ้าเกิดเป็นพวก material craft ง่ายๆอย่างพวก copper เงี้ยที่มันหาง่ายๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ craft เท่าไหร่มันเปลืองเนาะ เพราะว่าตัว Supremium Essence มันค่อนข้างหายากแหละคือถ้าเราสังเกตดูใช่ไหม material ที่ใช้ในการ craft เนี่ยมันจะเป็นจากตัว Inferium Essence ซึ่งวิธีการหา Inferium Essence ที่ดีที่สุดมันคือการไปฆ่า monster เนาะ เดี๋ยวเราลงไปที่ spawner กันแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ นี่ไง drop ละโหฆ่าไปเป็นสิบกว่าตัวเกือบยี่สิบตัว เอา drop เป็นเรียบร้อยแล้วก็ Inferium Essence มันจะ drop จาก Hostile Mob ทุกชนิดเนาะเรื่องวิธีที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นการทำตัวฟาร์ม Mob Crusher แหละสำหรับการฆ่าพวก monster แบบอัตโนมัติเนาะด้วยการใช้พวก Mob Grinder อะไรพวกนี้ หรือไม่ก็แบบ Killing Chamber เอ่อวิธีอะไรก็ได้ที่มันสามารถฆ่ามอนได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งฆ่ามืออย่างนั้นอะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการฆ่า Wither เนาะถ้าเกิดกรณี Wither มันจะ drop เป็นเป็นตัว Supremium Essence โดยทันทีเนาะสี่ก้อน ถ้าเป็นตัวกรณี Wither นะ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีบอสตัวอื่นไม่ drop นะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกัน เอ่อเดี๋ยวผมขอเอาเกราะพวกนี้ไปซ่อมก่อนแล้วกันนะ คือเรามีตัว power ตัว auto repair อ่ะ มันสามารถเอาขยะเข้าไปยัดได้เรือ พอซ่อมเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็เตรียมย่อยในตัว Arc Furnace เออใช่เตรียมไปย่อยตรงที่ Arc Furnace เพื่อที่จะได้เปลี่ยนไปเป็น Ingot อีกรอบหนึ่งแต่บางอย่างก็ไม่สามารถย่อยได้ก็ช่างของมัน แล้วเราเรามาดา craft กันเลยแล้วกันเนาะ โดยที่ผมเตรียมมาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ นั่นอะไรว่า เอ่อ วัตถุดิบเราค่อนข้างเตรียมมาครบอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ผมคงทำตัวแบบ redstone ทำตัว redstone ค่อนข้างเยอะเพราะ redstone ตอนนี้หมดบ้านแล้วก็ glowstone เสริมด้วย ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ผมเคลียร์ inventory ก่อนเนาะ ก็ cobalt seed บางตัวมันไม่ต้องใช้ starlight อีไม่ต้องใช้กลุ่มดาวเนาะ อย่างอันเนี้ย อันนี้มันต้องใช้กลุ่มดาว รู้สึกจะเป็นกลุ่มดาว เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งอาริมาปะ เราค่อยๆทยอย craft กันไปเรื่อยๆแหละ ส่วนใหญ่เมล็ดผมจะเน้นไปที่ประมาณ tier สามกับ tier สี่ซะมากกว่าเนาะ เนื่องจากว่าพวกนี้มันปริมาณการใช้งานค่อนข้างสูงมาก พวก tier ห้าผมมีแค่ตัวยูเรเนียมกับแพลตินัมเอง เพราะว่าพวกนี้มัน craft ยากเหี้ยๆเนาะ ใช้เยอะด้วยสำหรับโต๊ะนี้ผมหามาจากไหน คือในช่วง live stream ใช่ไหมผมได้ทำการ craft ตอนช่วงก่อนจะจบไลฟ์อ่ะก็ใช้เวลา craft ค่อนข้างนานเพราะว่า Incense Altar มันเป็นอะไรที่ craft โคตรจะมหายาก แม่งมหาศาล micro crafting อ่ะทั้งไอ้ก้อนนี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 ้แล้วก็ก้อนนี้ ดีที่ว่าตอนช่วง ตอนนู้นช่วงหลังไมค์ผมไปทำการ craft ของบัตร altar มาในระดับหนึ่งเนาะก็เลยสามารถทำการเร่ง craft ได้เลยโดยเร่งด่วน แต่ก็ใช้เวลาอยู่นานเป็นชั่วโมงเหมือนกันอะต่อไปของเราก็เราเหลือ tier ห้าเนาะ tier ห้ามันจะค่อนข้างเปลืองมากเลยอะมันใช้ Supreme Ingot แปดก้อนอะถ้าอันนี้ไม่มี Arc Furnace สำหรับการย่อยชุดเกราะใช่ไหมเพื่อเป็นเป็น ingot แบบผมบอกเลยว่าแพงมากคือผม craft ด้วย recipe แบบ recipe ของมันเองอะเดี๋ยวเราจะต้องใช้กลุ่มดาวด้วยเนาะคือโต๊ะ Incense Altar มันต้องใช้กลุ่มดาวด้วย ผมต้องการกลุ่มดาวอะไรสักอย่าง ต้องไปเช็คกลุ่มดาวดูแป๊บหนึ่งว่าผมมีกลุ่มดาวอะไรมั่ง เดี๋ยวหลังไมค์ก็คงจะต้องมานั่งส่องกล้องจุลทรรศน์ดูดาวด้วยอ๋อนี่ไง mineral ดูจากสภาพแล้วเราคงต้องรอกลางคืนอะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีดาว ใช่ สว่างเกิน ไม่เห็นกลุ่มดาว มันเป็นข้อเสียของ mod ที่ต้องเล่นตอนช่วงเวลากลางคืนอย่างเดียวเนาะ เอ่อผมต้องโละไอดีมา telescope แล้วผมต้องหา ตัวกลุ่มดาวเขาให้ได้เนาะ ขอหาที่สูงๆเลย ก็นี่น่าจะใช้เวลาสักพักใหญ่อะแบบใหญ่โคตรๆด้วย ก็เดี๋ยวเราตัดกลับมาอีกทีนึงตอนที่เราได้กลุ่มดาวเลยแล้วกันนะ บางครั้งเวลาที่เล่น mod ที่มันต้องอยู่ตอนช่วงกลางคืนมันก็มีปัญหากับม็อบเนาะ หรือจริงๆแล้ว recipe เราผิดพลาดไปชิ้นหนึ่ง โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> มากันเรื่อยๆเลยเว้ย เอ๊ง่ายสุดคือไปหยิบสมุดมาประเด็นคือโต๊ะ Incense Altar ผมไม่ค่อยได้ craft ด้วย ต้องพูดว่าทันทีที่ได้ Attunement ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรละ โอเคหลังจากรออีกคืนนึง ผมได้ปั่นตัว Rock Crystal มาเนาะกับ Celestial Crystal ก็เดี๋ยวทดลองดูแล้วกันว่า มันมันต้องมีสักอันหนึ่งที่มันสามารถใช้งานได้แหละ เออเพราะว่าเราโยนกระดาษเข้าไปก็ไม่ได้ เรา เอฟ ไอ ดี ก็ attune ไม่เสร็จ มันกลุ่มดาว mineral เนาะตรงตามที่เขาตียูเรเนียม seed เขาต้องการอะตัว Incense Altar ผมเป็นอะไรวะ เป็น altar ที่ผมไม่ค่อยได้ craft ด้วย ปกติแค่ได้ attunement เอา perk ก็เสร็จแล้ว อ่ะ นี่ได้ละตุ้ง เป็นไม่ได้ผมไม่อยากใช้ Celestial Crystal สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าตัวคริสตัลตัวนั้นมันราคาแพงมากเลย คือในขณะที่คริสตัลปกติมันจะขัดได้แค่ประมาณ สามร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอ่ะ แต่ว่าของอันนั้นมันจะอยู่ที่ แปดร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เนาะ ด้วยปริมาณที่มันขัดได้เยอะกว่าทำให้ประสิทธิภาพของมันค่อนข้างสูงอ่ะ ได้ละ แล้วสุดท้ายแล้วตัวแพลตินัม เอาละ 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 โจทย์เก่า โจทย์เก่าเรากำลังลอยมา เฮ้ยอย่า อย่ากูคาของอยู่ เออเออไปไปไปที่อื่นไปคริสตัลตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้สำหรับการเอาไป craft อย่างอื่นเนาะอาจจะเป็นตัว collector crystal สำหรับในงานอนาคตเนาะเพราะมันสามารถใช้ Starlight ในการทำ multi-block structure บางส่วนได้อยู่ โอ้โห ทีนี้แม่งไม่ใช่หนึ่ง แม่งสองเลย เดี๋ยวมายุ่งกับกูละไปไกลกู เราได้ seed เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราแพ็คของ แล้วรีบไปจากที่นี่กันดีกว่า ตามที่ลิสเคียโบทาเนียเขาได้แจ้งไว้เนาะคือตัวดอกไม้ ดอกนี้เนี่ย อ่า Arctic Carnation เนี่ยมันจะมีความสามารถในการ bone meal ให้ต้นไม้อยู่ตลอดเวลาเนาะก็คือการเร่งการเจริญเติบโตเราก็จะใช้ตัวนี้เขาเข้ามาด้วยก็กินได้ไม่ยากนะ Rudolph Spring ผมว่าผมน่าจะมีแล้ว ถ้ามันยังอยู่นะ อืม ดูเหมือนว่าเราจะไม่มี ก็ไม่เป็นไรครับไปเลย เดี๋ยวเราจะ transfer mana ไปเนาะที่เหลือแค่ผมก็แค่ต้องคอย transfer mana เขาไปไปมามานี่ก็เสร็จเป็นเรียบร้อย เราต้อง craft ลงที่นี่ แฮมเบอร์เกอร์กู มาทำอะไรอยู่ในนี้เนี่ย ก็โยนไป แล้วมึงก็กิน Rudolph Spring กูไปเลย ตัวนี้รู้สึกว่ามันขอแค่มี mana ก็เพียงพอเนาะผมไม่แน่ใจว่า range ของมันอยู่เท่าไหร่อ่ะ เออ ผมวางแปะไว้อย่างนี้กัน นี่ก็ status โอเค Export อ่ะ ทีนี้เขาก็จะทำการ transfer เนาะ เดี๋ยวเรา transfer mana ไปเรื่อยๆกัน เราก็หยิบเมล็ดออกมาเนาะ ทีนี้เราจะปลูกอะไรกันมั่ง เราต้องมี Nether Quartz Seed เนาะ Platinum Uranium Fury แต่ Fury ก็แล้วก็ Thaumium เพราะผมขี้เกียจ craft ไอ้สองตัวนี้มาก มัน craft ยาก Fluix Seed เพราะว่ากูใช้เยอะมากๆโคบอลสำหรับการทำอาร์ไดแล้วก็ไมยูเลนแล้วก็ Redstone Seed อันนี้ใช้เยอะเปลืองๆอ๋อนี่ไงเขา random ไอ้ไอ้นี่ไปให้ละ นี่ก็ glowstone seed redstone seed นี่ก็ End seed lime seed Iron seed แล้วก็ Inferium seed น่าจะมีเหลืออยู่อีกโอเคนี่ Basalt seed ถึงแม้แต่ปัจจุบันจะไม่ได้ใช้ละ เราก็ปลูกๆไปเถอะโอ้ ถือว่าใช้เร็วใช้ได้นะ ก็กิน mana ค่อนข้างเยอะอยู่อะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ต่อให้ผมลืมไปยังไง rate การ generate มันก็เร็วอยู่แล้วเนาะคือจริงๆอะเราสามารถปลูกด้วยดินปกติก็ได้แหละ แต่ว่าเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวต้นไม้ของ Mystical Agriculture มันไม่สามารถ bone meal ได้ใช่ไหม เออมันเป็นเรื่องที่ดีที่เกิดเราจะใช้อุปกรณ์ที่สามารถ bone meal ใส่ต้นไม้ได้ตลอดเวลา ซึ่งผมจะได้แก่ตัว greenhouse ซึ่ง greenhouse ตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่ม rate การโตของต้นไม้มาอีกนิดนึง craft ค่อนข้างยากอยู่ มันใช้ตัว Empower Pallet ซึ่งก็หมดประมาณไปค่อนข้างเยอะแหละกว่ามันจะได้มา แล้วก็ยังใส่ไม่ครบด้วย แล้วก็ตัว Fertilizer Soil ที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้อีกทีนึง และตัวที่ฟ้านี่ก็จะเป็นตัวอ่า Agriculture เนาะในบางเวอร์ชันมันจะมีพวก mod root ที่เพิ่ม rate การโตด้วย แล้วก็พวกไอ้ Lily for Fertilizer อันนั้นก็ช่วยได้เช่นเดียวกันแต่อันนี้คือผมยังหาไม่เจอแล้วถ้าเกิดเจอผมก็จะเอามาใส่ แล้วทีนี้ item ใช่ไหมพอตัว Harvester ของเขาอันนี้ใช้ อาร์ ดี จี Californium ในการพลังงานเนาะมันไม่ต้องจ่ายเชื้อเพลิงมันก็จะถูกส่งมาที่ตรงนี้ แล้วเราก็แค่พอพอผมเวลาที่ผมต้องการใช่ไหมผมก็แค่เดินไปหยิบจากตรงนี้ได้เลย ในอนาคตอาจจะยังมีมากกว่านี้แหละ แต่ณตอนเนี้ยผมคงติดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็วันนี้สั้นๆเนาะ part สั้นๆ ไม่น่ามีอะไรละ ก็เดี๋ยวพักไว้เท่านี้แหละ เจอกันใน part ต่อไปนะ ผมอาจจะเว้นช่วง Minecraft ไปอีกพักใหญ่แหละ คงไป พยายามปั่นอะไรวะคลิปที่กองไว้ให้มันหมดก่อนเนาะ แล้วบวกกับอันที่ว่า Minecraft มันต้อง grinding ในระดับหนึ่งด้วย ซึ่งตอนนี้ทรัพยากรผมอยู่ในสถานะ bankrupt คือจาก ถ้าใครดูใน live stream ที่ผ่านมาแล้วจะได้ยินผมบ่นเกี่ยวกับเรื่อง redstone หมดบ้านตลอดทั้งวัน ทั้งเกมเลยต้องพูดงี้ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน part ต่อไปเลยแล้วกันนะ